โอ้ซอมบี้มาแล้วนะครับตอนนี้ซอมบี้เข้ามาในสนามเด็กเล่นครับเราต้องรีบออกจากที่นี่ครับเอาเร็ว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 รีบวิ่งครับเร็ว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 หนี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  เอาไปไปไปเอาวิ่งไปข้างในเลยครับต้องรีบวิ่งไปข้างในไปหลบข้างในครับ เอาไปเร็วเร็วเร็ว คุณยายหนีครับคุณยายเดินไหวไหมคุณยาย
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
แย่แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ซอมบี้ระบาดครับซิโนเรโอเราจะทำไงกันดีครับ
ไม่รู้ ต้องเห็นยักษ์เขียว
งั้นเราไปขอให้ยักษ์เขียวช่วยเราไหมครับ
เอ้า
ยักษ์เขียวอยู่ไหนอะ โอ้ยเพื่อนๆเราเจอยักษ์เขียวแล้ว โอ้ย
ไหนทำท่ายักษ์เขียวดิมันจะช่วยเราไหม
เราต้องขอร้องยักษ์เขียวให้ช่วยเรานะครับแล้วยักษ์เขียวจะช่วยเราไหมอะโอ้โห เหมือนยักษ์เขียวมากเลยครับ เพื่อนๆเหมือนไหมโอ้โหไอพี่ซิโน่ก็เหมือนขอร้องยักษ์เขียวหน่อยครับ
เขียวไปปราบเจ้าซอมบี้ได้ไหม
ทำไมยักษ์เขียวไม่ขยับเลยอะไม่ตอบเราหรือเราจะต้องทำอะไร
เฮ้ย
ยังไงครับน้องเลโอ
ยักษ์เขียวดู
ฮะ
เต้นให้ยักษ์เขียว
มาเลยครับมาเต้นให้ยักษ์เขียวดูกันครับพี่ซิโน่มาเต้นให้ยักษ์เขียวดูด้วย เอามาเต้นให้ยักษ์เขียวดูเลยครับ
ยักษ์เขียวออกมาแล้ว
ฮะยักษ์เขียวมาจริงๆเหรอ วิยักษ์เขียวมาจริงๆด้วย บอกยักษ์เขียวให้ช่วยปราบเจ้าซอมบี้ได้ไหม
ช่วยปราบเจ้าซอมบี้ได้ไหม
เขียว
ได้เลย
โอ้ยักษ์เขียวบอกได้ใช่ไหมไปเดี๋ยวเราหนีเข้าไปข้างในครับเราให้ยักษ์เขียวจัดการเจ้าซอมบี้ให้ครับ
ยักษ์เขียวช่วยปราบซอมบี้ด้วยนะครับ
เอาไปเราเข้าไปหลบข้างในกันครับ โอ้ยซอมบี้มันมากันเยอะเลยซีโน่เลโอหนีขึ้นเครื่องเล่นกันก่อนนะเลโอหนีขึ้นข้างบนเลยครับอย่าเพิ่งสไลด์ลงมาเดี๋ยวซอมบี้มันจับกินนะ ซิโน่เร็วมาช่วยดึงน้องเร็ว ยักษ์เขียวจัดการเจ้าซอมบี้ให้ด้วยนะ สู้ๆครับยักษ์เขียวซอมบี้มันมากันเยอะเลยครับ เรารอดจากเจ้าซอมบี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเจ้าซอมบี้มันจะเข้ามาหาเราอีกไหมอะ
เราแล้ว
เราเล่นเครื่องเล่นกันตามสบายเลยนะเพราะยักษ์เขียวจัดการแล้วเฮ้ยซอมบี้มันยังไม่ตายอะยักษ์เขียวสู้ไม่ได้ซอมบี้มันมาครับ เราต้องหนีไปแล้วครับตอนนี้น้องครับระวังซอมบี้นะซอมบี้มันมานะครับตอนนี้มันบุกเข้ามาในสนามเด็กเล่นนะครับเราต้องหนีกันแล้วครับซีโน่เรโอเราต้องหนีจากซอมบี้แล้วซอมบี้มันเข้ามาในสนามเด็กเล่น เล็กเร็วๆ
ออกไปแล้ว
ใช่ยักษ์เขียวสู้ไม่ได้ ไปเร็วๆเราต้องออกจากที่นี่แล้วครับไปไปไปเร็วๆเร็วๆซอมบี้มันตามมาแล้วระวังนะครับน้องๆรีบมาครับ หนีจากที่นี่เร็วครับ โอ้ซอมบี้มาเข้ามาข้างในเร็วๆเด็กๆหนีน้องมาแล้วอะน้องกลับมาแล้วซีโน่ ท่าทางน้องจะหิวเพื่อนๆครับตอนนี้เราเข้ามาหลบในร้านอาหารแล้วนะ ซอมบี้มองไม่เห็นพวกเราแล้วแต่ซอมบี้เดินเพ่นพ่านเต็มข้างนอกเลยครับเราเข้ามาหลบข้างในแล้ว ระวังซอมบี้เห็นนะครับซีโน่เรโอแต่ ข้างนอกยังมีเด็กๆเล่นของเล่นกันอยู่นะเราจะต้องรีบไปบอกเด็กๆให้หนีกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับยังมีกลุ่มเด็กๆเล่นกันอยู่ข้างนอกอะเขายังไม่รู้ตัวเลยครับว่ามีซอมบี้อยู่ข้างนอกครับ เราจะต้องไปเตือนเขานะบอกให้เขารีบหนีกันครับซีโน่ครับ เราต้องไปเตือนพวกเพื่อนๆนะให้รีบหนีซอมบี้ ไปเราไปเตือนพวกเด็กๆกันครับเร็วครับตอนนี้ซอมบี้เข้ามาในสนามเด็กเล่นนะเราจะต้องไปเตือนเพื่อนๆเรานะครับให้รีบหนีซอมบี้ครับไปเลยครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆครับเราต้องไปเตือนเพื่อนๆให้รีบหนีซอมบี้นะครับเร็วซอมบี้มันเข้ามาข้างในแล้วไปครับเร็วๆครับ เอาเร็วๆไปบอกเพื่อนๆครับ ตอนนี้ซอมบี้เข้ามาข้างในแล้วครับเราต้องรีบออกจากนี่ครับเด็กๆรีบวิ่งหนีกันเลยครับ เอาเร็วๆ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  โหซอมบี้มาแล้วนะครับตอนนี้ซอมบี้เข้ามาในสนามเด็กเล่นครับเราต้องรีบออกจากนี่ครับเอาเร็ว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 รีบวิ่งครับเร็ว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 หนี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  เอาไปไปไปเอาวิ่งไปข้างในเลยครับต้องรีบวิ่งไปข้างในไปหลบข้างในครับ เอาไปเร็วเร็วเร็ว คุณยายหนีครับคุณยายเดินไหวไหมคุณยายวิ่งแล้ว เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากช่องน้องซีโน่น้องเลโอ YouTube นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องซีโน่น้องเลโอ YouTube ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย